อันนี้ไอ้ เปล่าอะปลดเปล่า โอ้ตรงนี้หนังได้นี่หว่า
ก็มาจากบ้านนะ
ผมจะบ้าน
เยอะอมนี่
อ๋อ
ลูกข้างในนู้น
อ๋อ
ใช่ ต้นมัน ว่านกันลงมาจากบ้านด้วย
อืมคว้านด้วยใช่ไหม
ปักว่านปักว่าน
อ๋อบ้าน
ตัวเย็นบ้าน
อันนี้ไปไปคว้าปีหม้อแต่ตัวนี้ไอ้สองมือ
ต้องพูดเนื้อต้องพูดเนื้อไป
ไปซ้าย
ไปทวดนั้นขวามันจะเป็นเป็นสี่เหลี่ยมนะที่เรียก
นี่กลางเหมือนกันเหรอ
จอครับราคาเดียวกันครับจอ
ผม
ห้าไม้ ที่ให้มาเท่าไหร่สี่สิบ
ไม้ละสิบบาทหมดเลยเหรอ
สี่สิบเพิ่มที่เพิ่มเพิ่มเพิ่มที่บ้านกัน
ครับ
ครับได้ครับ
ชุดที่ห้าสิบเดี๋ยวก็เพิ่มไปเดี๋ยวก็จัดการเอาที่นี่เลย
ไม้ละสิบบาทหมดเลยใช่ป่ะ
ครับครับสิบบาทหมดเลยครับ
อ่าไอ้ชุดที่ใส่หนึ่งถ้วยไอ้ชุดนี้
หนึ่ง
เดี๋ยวก็แบ่งแยกกันใส่ไปเลยเดี๋ยวก็แยกกันทีเดียว แยกทั้งสองถ้วยเลย
สอง
เอากรอบไม่กรอบไม่อร่อย
สาม
ป่านะ
ครับผม
เดี๋ยวกรอบมากเลยป่าเปลืองน้ำมันอีกอะ
สี่
ไม่เปลือง
ไม่ต้องอะไรแล้วนะเออ
เอา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
พี่นุ่มเอาไหม
ไม่ไม่
สองสาม
ต่อซาเล้งอย่างนี้กี่บาทครับ
สามพัน
ประมาณ
แปดพันห้าพันอ่ะ
เฉพาะสโลงแค่นี้ก็ตั้งแปดพัน
เบ็ดเสร็จแล้ว
แปดพันแล้ว
แล้ว
เอาพ่วงแปดพันแล้วใช่ไหมค่าต่อเท่าไหร่ป่า
เนี่ยไปซื้อยกพ่วงมันนะแปด
ยกพ่วงมาเลยแปดพันเออ
ทั้งหมดเนี่ยหลังคาด้วยแปดพัน
ใช่ครับหลังคา
ตั้งใจทั้งชุดเลย
เออ
นี่มาต่อเองหลังคา
แปดพันหมดเลย
อ๋อหลังคาต่อเอง
ต่อเอง
ราคาต่อเอง
ผมว่าจะหาซื้อล้างแอร์สักคันเนี่ย
เออเขาท้านะ
ครับ
ได้อยู่นะ
เราเอาด้วยเราเอาเวฟเอาดีไหม
ครับ
ต้องใส่เว็บเว็บ
โอ้อย่าอย่าเอาที่ห้ออื่นมาใช้นะ
ต้องเว็บอย่างเดียว
ถ้าจะใช้รถลากจูงอย่างเงี้ยแพ้ฮอนด้าหมด
ครับ
อืม
ยามาฮ่าเปาะเหลือเกิน ที่บ้านมีอยู่สามคันนะจะโยนทิ้งอยู่แล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่าระว่างดิมกับกับเวฟผมว่าเวฟดีว่านะ
อืม
เวฟมาตัวว่า
เว็บเว็บดีว่า
อืม
ก็ไม่ น้ำมันแห้งก็ไม่ได้ยามาฮ่าจะบอกให้น้ำมันแห้งขาดพังเลย
เออ
ครับ
ฟังดิน้ำมัน
จีโน่
น้ำมันเครื่องสำคัญที่สุดในหัวใจอยู่นะ
อืม
ไอ้นี่บางทีพังเป็นเดือนยังไม่เป็นไรเลยน้ำมันแห้ง
ครับ
<laughs>
อ่ะจริงๆผมลองแล้ว
โอ้โห <laughs> ลูกสูบติดไหม
แน่นอน
ไม่ติดนะ
ไม่ติด เติมน้ำมันก็ไปได้ฮอนด้า
ถ้าว่ายาไอได้ประสิทธิภาพดีๆก็เวฟร้อยยี่ห้านะ
อืม
อ่า
รุ่นไฟคว้านมาทำผวงข้างคือว่าได้อึดเลย
แต่แต่รถแต่รุ่นนี้ เล่นได้แล้วอีก ไอ้รุ่นที่ว่าตูด
หน้าป่าวานเนี่ยนี่หน้าป่าวาน
ใหญ่ๆนะ
นี่อะไรอยู่นี่โย่อะไรนี่
เว็บ
เรียบร้อย
หน้าป่าวาน ใช่ไหม
ไอ้ไอ้เวฟตูดใหญ่ๆอย่าเล่นเลยนะ
เวฟมันทนอยู่แล้ว
อ๋อตัวใหญ่ๆ
ไม่เครื่องไม่ทน
เว็บรุ่นใหม่อะ
ตัวใหญ่ร้อยสิบเครื่องไม่ทน
อ่าอ่าตัวมาใหม่
แต่ไอ้
นี่ตัวนี้ก็ทนนะเวฟ
ลายตูดแหลมๆอย่างเงี้ยทน
นี่ ตัวนี้ก็ทนนะเวฟร้อยยี่ห้านี่ยิ่งคนไปใหญ่นะ
นั่นน่ะร้อยยี่สิบห้านั่นน่ะ
อย่างงั้นทน
อืม
นะรุ่นแรกๆอ่ะ
มีเวฟตัวเดียวที่ว่าไม่ทนน่ะไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
แรก
ร้อยร้อยยี่ห้าไอกับร้อยยี่ห้าเอสนะมันมีนะ ไอนู่นเป็นรุ่นที่เรื่องเรื่องนะ
อันนี้รุ่นคาโบอันนี้คาโบ
อ่า มันมีหัวชีดกันนะ
มีหัวฉีดมีอันนี้ใจคาโบ
ครับ
แต่หัวฉีดอะดีฮอนด้า
ไอ้ไอ้นี่อยู่ไอ้ชื่ออะไรนี่
อืม
แต่ไอ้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 ตัวใหญ่ๆอย่าไปเอามาเลยร้องผมออกมาไม่พอปี
ตัวใหญ่ๆรุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่ยังไม่พอปีเลยเครื่องดัง
ใช่
อืม
วาว
อ๋อไอ้วาวมันนั่นน่ะดิ
มันเครื่องมันไม่ดีเครื่อง
หรือว่าหรือว่าจะเอารุ่นนี้ดีทำพ่วงข้าง
ไหน
ลุงนี่ตัวนี้
นี่ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวนี้
ได้ไหม
โอ้โห
ได้ป่ะคันนี้
ตัวนี้ก็บอก
ขาดทุนเลย
<laughs> มันมีอะนะมีข้างๆอยู่
พ่วงข้างนะ พ่วงได้แต่
ขาดทุนเลย
มีตังค์เปล่าผมนะ
ไม่ตังค์เลย
ต้องทำให้สวยด้วยนะพ่วงข้างนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถามว่ามีตังค์อะไรมีตังค์เติมน้ำมันหรือเปล่า
เออ
น้ำมันเดี๋ยวนี้ก็แพง
อืม
ไอ้
ทอดอย่างบวมเลยอ่ะ
แต่บัววันนี้เนี่ยกรอบๆเลยชอบ
อ่าบวมกรอบ
ต้องทานหน่อย รวบรวมสลับกันนะป่า
สู้อะไรก็สู้เวฟรุ่นนี้ไม่ได้ติดพ่วง
ๆอือหือ
เดี๋ยวก่อนไป
ทน
ไปนะดูแล้ว
น้ำมันก็ไม่กิน
ไปกัน
ยิงไอตัวหัวฉีดยิงไม่กินใหญ่ฮอนด้า รถทั้งหมดแพ้ฮอนด้าหมด
อ่าพอระดับจิ้มเลยตรงนี้ตรงนี้ระดับจิ้มเลย
พี่นุ่ม แหล่ผมมีแค่นแหล่แบบว่าออกกำลังกายมั้งไหม แหล่มันเยอะๆมั้งไหมหรือว่าธรรมดา
มา
ผมก็
มามันเล็กลงแล้วเนี่ย
ลด ระดับจิ้มไหม
เล็กแล้ว
ลาดครับ
เล็กลงแล้วเออก่อนก่อนก่อนนี้ก่อนที่ออกกำลังเออตอนที่
มันเยอะ เดี๋ยวเยอะเลย สองไม้สองไม้จะใส่สองไม้ไม้เสียบ
ที่ออสหมอหมอปีที่แล้วมันเออกำเยอะอยู่
ครับ
อันนี้เล็กลง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนะ
ไปพัก